สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานอยู่แพรกษาครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่าย 3 โมง 40 นาทีครับผม ไปแบบจวดๆ เลยครับ พื้นที่ตั้งง่ายพี่น้อง แต่เสียแต่ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนมื้อเนี่ย ฮ้อนเนี่ย มาฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยแล้ว โอ้ย หม่องรถจอดบ่มีเลย สิได้นอนดีบ่บุพี่น้องเอ้ย มื้อแลง ไผมาติดไว้เนาะเนี่ยนะ ติดคันเดียว ประมาณจักที่บ่ 5 โมงแลงบ่หรือกว่าเฮาสิได้มาขึ้นไฟครับ กะสิเฮ็ดงานซ้อนกันกับประดับ รอให้เพิ่นขึ้นทัดได้ข้างหนึ่ง เฮาก็มาลงไฟเลยครับ เกิดความรวดเร็ว เฮ็ดงานทับซ้อนกันเนี่ย นิดหน่อยก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าถ้าเอาขนไฟขึ้นไปเลยบ่ได้ครับ ทัดมันยกขึ้นไปบ่ได้ ทัดมันสิตำไฟครับ สิเสียหาย สวนกับอาจารย์นกคุ่มว่าที่ไปหากินข้าวมันไก่ครับ อุดหนุนบ้านคนบ้านเดียวกันครับ สารคาม เพราะว่ามาเที่ยวก่อนก็ไปกินอยู่นั่นแหละครับ มีรถเข้าออกครับ เราเลยจอดบ่ได้ จอดคู่ก็บ่ได้ จอดคู่รถเที่ยวยาก แต่ผมว่าจอดคู่ก็ดีกันแล้วเนาะ ออกมาก็กว้างเด้ล่ะ เฮ็ดงานยังเมื่อยบ่พออันบ่
มันยังบ่ทันถึงขั้นผมนะ
รู้นะ มึงเล่น มึงเฮ็ดหยัง รู้นะ มึงเล่น
เอ้า เขาเจ้าออกแบบมาแบบนี้
อ๋อ ลามกจกเปรตเด้อ
อันนี้มันสิเดินหลังบ่เนี่ย แต่ว่าอันขาน่ะมีแฮงอีหลี ขานี่มีแฮงอีหลี มีแฮงขาอีหลี อันนี้ยังขับรถซาเล้งอยู่ โอ้โห เห็นตุ่มกอง แต่ว่าอันขาน่ะมีแฮง 30 โลอะ มื้อเดียวได้บ่อ้าย
โอ้ ได้ สบายมาก เนี่ย ไปไหน ไปครัวดิ
บ่ ห้องน้ำ
นี่ยูพีเด้เต็มเลยเปีย ข้างหลังอันเนี้ย เป็น 10 นอนพักผ่อนจากมื้อแหน่ พักผ่อนสมองนำ เล่นหลายๆ
ยังสินอนเลย
เออ หานอน ปูนฮ้อนๆ นะ <laughs> พักผ่อนสมอง ทะเลาะไปซื้อหยังวะ ทะเลาะซื้อหยัง ซื้อลังติ ย่างเป็นหมู่บ่คุ้ม ไปกินข้าวมันไก่ด้วย แซ่บๆ สังกะสีต่ำๆ คือที่ฮ้อนดีแท้วะ รอรถแล้วลงของแล้วเบิดทุกคันกันนะ จั่งสิออกพร้อมกัน ให้เพิ่นฟันธงก่อน ก็เลยเอารถจอดไว้ในวิกทั้งเบิดครับ ถ้าออกไปตอนนี้เดี๋ยวก็ได้ย้ายได้หยังอีก ยากอีก จอดไว้ในนี่ให้เพิ่นหาหม่องออกชัวร์ๆ แล้วเราจั่งออกไปเทื่อเดียว แล่นย้อยๆ ออกไปพร้อมกันเทื่อเดียว บ่น่าเชื่อเนาะ ขยะมันเป็นตึก 10 ชั้นเนี่ยว่า โอ้ หลังพุ้นแล้วเว้ย ของใหญ่เหียบ หลังอาคารน่ะ พุ้นล่ะ สูงฮอดพุ้นล่ะ นี่เป็นทางขึ้น ทางรถขึ้นไปอะ แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พักผ่อนก่อนบัดนี้